ห้องเรียนอนุบาลกับครูวิน
สวัสดีครับ พบกับห้องเรียนอนุบาลกับคุณครูวินอีกแล้วนะครับ เย้ใครรอกันอยู่บ้างเอ่ยวันนี้นะครับคุณครูวินมีกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะครับ ในหน่วยอาหารดีมีประโยชน์มาทำร่วมกับเด็กๆครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันครับ เราเรียกกันว่าอาหารหลักห้าหมู่นั่นเองทำไมต้องเรียกอาหารหลักห้าหมู่ เพราะว่ามีอยู่ห้าชนิดครับ ที่เราจะต้องกินแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเรานั่นเอง หมู่ที่หนึ่งเรียกว่าโปรตีนเด็กๆออกเสียงพร้อมกับคุณครูนะครับ โปรตีน หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรต ออกเสียงพร้อมกันนะครับ คาร์โบไฮเดรต หมู่ที่สามเกลือแร่ เกลือแร่ หมู่ที่สี่วิตามิน วิตามิน หมู่ที่ห้าไขมัน ไขมัน ทีนี้เรามาดูกันแต่ละหมู่ดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้าง หมู่ที่หนึ่งครับ โปรตีนนั่นเอง โปรตีนก็คือเราเนื้อสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมู เนื้อไก่ เนื้อวัว ไข่ ปู ปลา กุ้ง หมึก เนย แล้วก็นมครับ แล้วก็ยังมีอย่างอื่นๆอีกด้วยนะครับ หมู่ที่สองครับ ก็คือคาร์โบไฮเดรตนั่นเอง คาร์โบไฮเดรตก็คือข้าวแล้วก็แป้งต่างๆนั่นเองนะครับ โดยได้มาจากข้าว ข้าวสวยหรือข้าวเหนียวที่เรากินแล้วก็เราเคยเรียนมาก่อนนั่นเอง แล้วก็แป้งครับ มีเผือก มีมันเทศ มีข้าวโพด มีมันม่วง แล้วก็มาจากน้ำตาลด้วยครับ หมู่ที่สามนะครับก็คือเกลือแร่ครับ เกลือแร่ก็ได้มาจากผักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผักใบเขียวอย่างเช่นกะหล่ำปลี แตงกวา มะนาว แล้วก็ยังมีผักสีอื่นๆด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ แครอท มะเขือม่วง ฟักทอง แล้วก็หอมหัวใหญ่ และก็ยังมีผักอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ที่มีเกลือแร่ให้เรานั่นเอง ต่อไปหมู่ที่สี่ก็คืออะไรครับจำได้ไหมเอ่ย หมู่ที่สี่ก็คือวิตามินนั่นเองครับ วิตามินมาจากผลไม้ต่างๆ อย่างเช่นแก้วมังกรที่ช่วงนี้บ้านเรามีเยอะเลยใช่ไหมครับ มีแตงโม ทุเรียน มะพร้าว องุ่น สตรอเบอรี่ ส้ม เมลอน และก็ยังมีผลไม้อื่นๆที่เด็กๆเคยกินแล้วก็เด็กๆรู้จักนั่นเองนะครับ หมู่ที่ห้า ไขมัน ไขมันนะครับก็คือน้ำมันหรือว่าสิ่งที่เรานะครับนำมาทอดนำมาผัดอาหารต่างๆนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันที่ได้มาจากสัตว์ อย่างเช่นน้ำมันหมูนะครับ หรือว่าน้ำมันที่ได้มาจากพืช หรือว่าน้ำมันพืชที่เราใช้ในครัวนั่นเอง ภารกิจสำหรับเด็กๆวันนี้นะครับ อ่า เป็นใบงานที่คุณครูวินแจกไปหน้านี้นั่นเอง ใครได้รับแล้วนะครับ ก็ขอให้ทำใบงานหน้านี้นะครับ โดยการระบายสีรูปในนี้ให้สวยงามนั่นเอง แล้วก็ อ่า ให้ผู้ปกครองนะครับ ประเมินด้วยนะครับผมสำหรับเด็กๆนะครับ ที่ยังไม่ได้รับใบงานนะครับ คุณครูวินก็จะมีลิงก์ของใบงานนี้นะครับ อยู่ใต้วิดีโอนี้ สามารถโหลดไปทำได้นะครับผม ครับสำหรับวันนี้นะครับ คุณครูวินก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆมากๆนะครับ ที่ตั้งใจดูวิดีโอกับคุณครูวิน แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆมากๆ วันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็วันต่อๆไปเดี๋ยวคุณครูวินสัญญาว่าจะหานิทานหากิจกรรมนะครับ มาทำกับเด็กๆแบบนี้อีกนะครับ วันนี้คุณครูวินต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ